ครับพี่น้อง พานขามกำลังทำการ ตอกถ้อยครับ ต้นแต่ครับนี่ ต้นมาแตะต้นมะค่าแตะ ครับพี่น้อง ฮู้หัวน้ำยางสวยครับ นี่ครับผม ลามคอนครับผม นี่ครับทางที่ซื้อเขาไว้ครับห้าร้อย เออมันมีหวนติดตั้งกล้องครับ ขออนุญาตปาดด้วยครับ ไปครับผมเดี๋ยวพอกระดานล่างครับว่าจะได้หลายปานใดครับ เดี๋ยว ครับพี่น้องลงมาหอด ต้นของลงมาหอดทั้งล่างนะครับ เฮ้ย นี่ครับผลงานครับผลงานกับพานเจครับลามค้อนสวยๆครับปิดตาครับ น้ำครับประมาณเจ็ดแปดโลอยู่ครับผมเดี๋ยวไปสั่งเมืองกันอยู่บ้านครับ ทางนี้ก็เป็นทางที่ซื้อเขาครับ อยู่ในสวนเขาซื้อเพิ่น
ว่าแต่ ว่าแต่สิหายแล้ว
หาร้อยครับขี่รถมาพากันเฮ็ดครบมาแตะบานขี่รถมา บ่เห็นผึ่งตกใจว่าจะหาย โอเคครับผมเดี๋ยวจะพากันไปรอเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เหยียบเงาบ่
คิดว่าจะไปปาดรอบสองครับครั้งที่ผมปาดไปรอบแรกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครั้งที่สองนำกันครับ
คักเลย
ครับพี่น้อง
มันพันเลย
ครั้งที่สองครับผมหมุนปลามาครับว่ามันจะมีครับอยู่ปลาใกล้ๆกันพุ่นครับ อู้ยยักษ์ใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง อย่างใหญ่เลย สุดยอดเลยครับ คัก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  เบิ่งครับ ไม่ เมตรกว่ากับสองเมตรพุ่นหรอครับ อย่างใหญ่ครับ แจ๋วเลยครับ
ครับปล่อยนะครับ
โอ้ย ครับผม
ว่าโอ้ยบ่มาดอกบ่มาก็ได้ดอกย้ำก็ได้
ต้นที่สองครับ กำลังตอกถ้อยครับผมแผนกตอกถ้อย
เตรียมตัวกับพระทัน
โอ้ครับพึ่ง ปุ่น
เตรียมตัวท่านจอดเธอเลยหน้าบ้าน ว่ารถคันนี้มันแม่นครับ เออแม่น
ครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับเครือหลายครับปุ่นปุ่นทางปุ่นครับ โอ้ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจุดครบลมมนเครือไปครับผมนี่ เดี๋ยวไปอีกโอ้ขู่ใส่ตาคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปครับ ลุยลุยลุย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ลำบากเครือ ลำบากเครือครับพี่น้อง โอ้ยหัวหน้า หัวหน้าปิดตาสวยครับ ครับผมอู้หัวหน้าไหมงามอยู่ครับ กำลังเข่าค้อนอยู่ครับ โอ้ควัน ไปมาไหนครับพาจิกไป หัวน้ำสวยอยู่ครับ ฝนก็จะตกครับพี่น้อง
หมวกที่ใส่หรอ
ยัง ข้างหลังไอ้งาผูได้นะข้างหลังอ่ะ
เออเอาเลย
เออพิงที่ละ โอ้
มีแกอยู่
เคียก็ตามนี้ก็จะไปพิงอย่าไว้ใจ ครับ ฟ้าจิก ไปหอดทางพึ่งแล้วครับ
มาดู
ติดเกียร์อยู่ครับ กำลังเอาน้ำออก เฮ้อ ฝนก็ยิมาครับพี่น้องลม ฝ่าห้องบึ้มๆอยู่ ทางนี้ให้พัดเจกปาดครับ ว่าหันพัดเจกนั่งเบิงผมแล้วทางนี้ผมนั่งเบิง ว่าน้ำสวยอยู่ครับ ติดตา ได้อยู่ครับ สามสี่โลอยู่ครับ คิดว่า เอารอติดตามมึงครับ ได้เลือกได้ที่แล้วครับเออมันจีถึกไอ้น้ำนั่น
เดี๋ยวจ้าบอกได้จ้า
โอเค บ้านจิกกำลัง ตัดแต่งสถานที่ครับ พร้อม ต้องเฝ้านะครับใจเย็นป่าดีๆครับ เสียกมัดเอวขึ้นต้นไม้ปลาลิงวะ
โอ้จักพูดได้ว่า เดี๋ยวว่าได้
<laughs> ข้างล่างเกิดกระตุกเสียกเตะ
กูฟังคักดี
<laughs>
เอ้ยฝัน ฝันว่ากันว่าลิงเลย ลิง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 อยู่
อู้หัวหน้าปิดตายังงามครับ อยู่โดนแล้วครับเกาะโดนแล้ว
อยากเห็นลิงด้วย
แต่งไว้ได้อยู่เด้อ
โอ้ยอยู่เชื่อ
<laughs>
เฮ้ย ว่าจะติดใจอยู่กับต้นไม้ อะไร
ดอกไม้นานาชนิด
แล้วเราบรรยากาศ มันบอกขี่มันบ่มีหรอก บ่มี วันเอา
อันเจกเลื่อมปาดแล้วครับ ปาดด่างออกก่อนครับ
บล้อมคน
บอ
เอาไว้บนเหรอ
เอาไว้อยู่ เอาไว้ ก็ปาดเอาจะเครื่องหนึ่ง
โอ้ย หมอกปัดไปไหน
ว่าว่าจะบ่เอาเบิดครับ นะครับมาบังทำไมล่ะ อู้ น้ำได้อยู่จักเกือบสี่ห้าโลหอดบ่วะ สามโลอยู่ครับ ตอนที่กำลังปาดหัวน้ำแล้วครับ ตุกแจกเด้บอกว่าให้ เอาหน่วยใดอะ ข้างล่างถุงแหลมเด้อเอ้ยไม่แหลมเด้อ ปาดเรียบร้อยครับ
บ่ได้บ่ได้หรอกครับพี่น้อง
ปาดปาดอีกเนี่ยปาดอีกเนี่ย
เดี๋ยว
ว่ากัน
ไว้นี่ละให้มันอยู่
ไหนไหนดูดิ โอ้แจ๋วแจ๋วสวยมากครับ
บ่เหลือหลายหรอก
น้ำก้อนนี้
นี่ให้มันไหนนี่ให้มันอยู่
สวยสวยสวย
ให้มันเข้าใจแล้วจะไป
สวยครับผม อันนี้เขาบอกเอาเบิร์ดครับปาดไว้ ไปเดี๋ยวเตรียมตัวลงฝนก็จะมาแล้วห้องบึ้มๆอยู่ ถ้ามีเวลาอยากย่างปลานี่ครับ ซ่อนถุงอันนั้นนะ
อะไรก็
ปาดอีกแล้ว
มันทางนี้มันนี้ทางนี้มันนี้ คนนี้
เออเอา
เอาบ่ บ่ เอาบ่มีบ่
เอาแล้วเนาะมีดนี่จะไว้ปาดรอบสอง ไว้เขามาปาดให้ตี โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปพอกันนั่นละ ครั้งที่สองลงมาแล้วครับ นี่ครับน้ำ
มันไม่เห็นนั่นน่ะสี่โลโดยประมาณ
เออเออ น้ำสวยๆครับติดตา
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเงี้ยขึ้นเอ้ยจันเห็น
งาม เออนี่ครับ
พอได้เยอะ
ฝนก็ตกครับฟ้าห้องบึ้มเลย
เงี้ย
ก็จะพากันกลับเลยครับผม
มาไกลครับ
ขอบคุณที่เขามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องดลภูวดลครับหาอยู่หากินกับหามิมหาผึ่ง ที่โตครับผม
มันจะตกว่ากี่คนมัน
ไว้พอกันคลิปต่อไปครับสำหรับที่นี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ